สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะพามาชมผลงานนะคะ ในการเพาะเมล็ดและในการผ่าหัวบอนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาติดตามการเจริญเติบโตของ ต้นไม้ที่เราเพาะเอาไว้แล้วก็ผ่าเอาไว้นะคะ แม่มี่จะพามาชม เมล็ดบอนที่เราเพาะก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือต้นพ่อพญานาคราชแล้วก็แม่เป็นจอมทัพนะคะ เราทำการเพาะในวันที่ เจ็ด นะคะ เดือน สิบเอ็ด ปี หกสี่ ค่ะ แต่แม่มี่เขียนเดือนผิดนะคะ <laughs> เขียนเป็น เจ็ดทับแปด ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่านทันแท้นี่ค่ะ ผลงานการเพาะเมล็ดของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็เมล็ดของเราตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ เราเพาะในวัสดุ พีทมอสนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดก็เริ่มแตกตัวแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิดทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ หรือว่าเปิดเอาไว้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเห็นเมล็ดเขางอกแล้วนะคะ อัตราการงอกก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ยังมีเมล็ดที่ยังไม่งอกก็มีค่ะ เราก็จะต้องรอเขาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แม่มี่จะปิดฝาเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาดูชิ้นผ่ากันค่ะ วันที่แปดนะคะ ก็เป็นเวลาหกวันนะคะ อันนี้ ฟึบ เป็นต้นพญายมราชนะคะ ที่เราถ่ายคลิปไปก่อนหน้าแล้ว ก็ เท่าที่สังเกตชิ้นผ่านะคะ เห็นดูชัดๆนะคะ ชิ้นผ่าก็ยังสมบูรณ์นะคะ ไม่มีลีบนะคะ แล้วก็ สเฟกนัมมอสของเรานะคะก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ชื้นจนเปียกมากนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นผ่ากันนะคะบางชิ้นก็ยังไม่งอกนะคะแต่บางชิ้นก็เริ่มเห็นตุ่มไตเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะเดี๋ยวแม่มี่พลิกให้พี่ๆเพื่อนๆดูค่ะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะที่เขาจะเริ่มงอกนะคะ อาจจะมองไม่ชัดบ้างนะคะตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีตุ่มเล็กๆขึ้นมานะคะแสดงว่าโอเคเขารอดนะคะเราก็จะปิดฝาทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะรอดูเข้าไปสักระยะหนึ่งค่ะ ก็จะอยู่ช่วงปิดเอาไว้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหกวันนะคะเหลืออีกยี่สิบสี่วันเราก็จะกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ แม่มีปิดก่อนแล้วก็ มีชิ้นผ่าอีกอีกตัวนึงค่ะนั่นก็คือเศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านแม่มี่ก็ผ่าพร้อมๆกับต้นพญายมราชนะคะนี่ค่ะ เพราะในสเฟกน้ำมอสเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ การเจริญเติบโตของเขาพอดีว่า ตัว เศรษฐีพันล้านนะคะของเราค่ะ มีตาติดนะคะก็เลย งอกไวหน่อยนึงนะคะต้นที่ติดตานะคะ ตรงนี้ยังไม่ใช่นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีอัตราการงอก ไวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวแม่มี่เอาที่ชัดๆเขียวๆนิดนึงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะคะนี่ค่ะ แฟบออกมาเป็นหน่อไม้เลยนะคะตรงนี้ค่ะ ถ้าติดตานะคะภายในหนึ่งอาทิตย์ก็เขาก็จะงอกไวค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นผ่าถ้าเราเลือกติดตราติดตามันนะคะเราก็จะได้เปรียบตรงนี้นะคะคือมีอัตราการงอกสูงค่ะ นี่ค่ะ แวบนี้มีรากแล้วนะคะเห็นไหมคะมีรากขึ้นแล้วค่ะ อาทิตย์เดียวนะคะหกวันค่ะ ก็เกือบอาทิตย์นั่นแหละค่ะ โอเค นี่นะคะการผ่าของเราก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ผลงานของเราก็โอเคแล้วอีกหนึ่งเดือนเราจะมาดูกันใหม่นะคะว่าต้นที่เราเพาะเอาไว้เป็นยังไงค่ะ ส่วนแม่มี่มีตัวอย่างในการเพาะ กับพีทมอสอยู่ หนึ่งตัวนะคะก็คือกะลาโหมนะคะอันนี้ แม่มี่ผ่าไปแล้ว ประมาณสองอาทิตย์นะคะแม่ แม่มี่ก็เพิ่งมาดูเหมือนกัน อัตราการงอกก็มีอยู่นะคะเพราะว่ากะลาโหมเป็นหัวแก่นะคะแล้วก็ เป็นไม้ติดตาทั้งหมดนะคะ ก็เลยรอดง่ายค่ะนี่ค่ะ พีทมอสก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นชิ้นที่ไม่ติดตานะคะ ก็มีสิทธิ์เน่าง่ายนะคะ เพราะว่าเขามีความชื้นค่ะ ความชื้นเข้าสูงมากนะคะนี่ค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะแม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อีกหนึ่งเดือนเราจะมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าชิ้นผ่าเราเอ่อที่ผ่าในสเฟกน้ำมอสนะคะ จะรอดกันกี่ชิ้นนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ